มณีมายา Audiobooks ภูมิใจเสนอ นิยายเสียงเรื่อง ฟ้าเทียมดิน บทประพันธ์โดยมณีมายาและให้เสียงพากย์โดยมณีมายา สำหรับนิยายเรื่องนี้นะคะ เป็นนิยายเรื่องใหม่ล่าสุดประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นนิยายที่ไม่ยาวมากและไม่สั้นมาก มีทั้งหมด สิบสอง อี พี แต่รับรองว่าสนุกและยิ้มไปกับทุก อี พี อย่างแน่นอน ครบทุกรสสไตล์มณีเหมือนเดิม ตอนนี้มีวางจำหน่ายที่เว็บ Meb Market แล้วนะคะ มีทั้งฉบับอ่านอีบุ๊กและฉบับนิยายเสียง รอให้แฟนๆเข้าไปดาวน์โหลด ในราคาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดนะคะ มณีจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิป และสำหรับแฟนๆที่ไม่สะดวกดาวน์โหลด ก็รอรับฟังได้ที่ช่องมณีได้เลยค่ะ ฟ้าเทียมดินตอนที่ สิบเอ็ด ขณะที่พัสุธาพยายามนึกชื่อตัวเอง และสองคนนี้ชื่ออะไร ทำไมเขาคิดไม่ออก นั่นทำให้รัสิกาไม่กล้าไปสัมผัสเขาเลย เพราะเขามองหน้าเธอด้วยความสงสัย และเห็นแววตาของเธอที่มีแต่ความหมองเศร้า ระคนด้วยน้ำตาที่คลอเคล้า แล้วไม่ถึงหนึ่งนาทีหมอก็เข้ามาพร้อมกับธนนท์ เดี๋ยวเชิญออกไปข้างนอกก่อนนะครับ หมอขอดูอาการคร่าวๆของคนไข้ก่อน และอาจจะได้ทำ ซี ที สแกน เมื่อหมอพูดจบ ทั้งสามจึงพยักหน้าและออกไปจากห้องพักฟื้น เพื่อให้หมอได้ตรวจอาการของพัสุธา ร่างกายของเขาไม่ได้รับความบอบช้ำตรงไหน ยกเว้นแค่ตรงศีรษะ และนั่นอาจจะส่งผลให้เส้นประสาทบางส่วนของเขาได้รับความเสียหาย และเพื่อความแน่ใจ หมอจึงส่งพัสุธาไปทำ ซี ที สแกน โดยมีรัสิกา พานุ และธนนท์คอยตามดูแลอยู่ตลอด เพียงแต่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป ตรวจเสร็จก็พาพัสุธากลับเข้าห้องพักฟื้นตามเดิม ส่วนหมอก็เรียกทั้งสามคนเข้าไปพบ ที่สำคัญที่สุดในร่างกายของคนเราก็คือศีรษะ เพราะมีแต่กะโหลกห่อหุ้มสมองเอาไว้ มีจุดศูนย์รวมของเส้นประสาท เมื่อได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง เส้นประสาทในส่วนของความทรงจำก็ได้รับความเสียหาย ดูแล้วไม่มีเลือดคั่ง อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษา เหมือนที่ดูแลรักษาคุณวาดจันทร์ นานแค่ไหนหมอตอบไม่ได้ อย่างเร็วก็ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ อย่างช้าก็ สองถึงสาม เดือนก็ว่าไป แล้วคุณวาดจันทร์ใช้เวลานานแค่ไหน กว่าความทรงจำจะกลับมา คุณหมออธิบายและถามหญิงสาวด้วยความอยากรู้ เพราะจะว่าไปแล้วทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บตรงศีรษะเหมือนกัน ช่วงเวลาที่พักฟื้นอยู่ที่นี่หนึ่งอาทิตย์ ว่าจำอะไรไม่ได้ค่ะ แต่พอกลับไปพักอยู่ที่บ้าน ความทรงจำก็ค่อยๆกลับมา ในรูปแบบของความฝันก็มี เหมือนย้อนภาพเก่าๆกลับมาให้เราเห็น และบางครั้ง เวลาที่เจออุบัติเหตุนิดหน่อย อย่างเช่นตกน้ำ เป็นจังหวะที่ตกใจ ความจำก็จะเริ่มกลับมาทีละนิด แต่มันกลับมาเป็นปกติ ก็ตอนที่ได้ยินเสียงปืนหลายๆนัดติดต่อกัน มันเหมือนกระตุ้นให้ว่าตกใจ นึกถึงช่วงเวลานั้น รวมแล้วระยะเวลาก็เดือนเศษๆเองค่ะ นั่นมันดีมากเลย คิดว่าคุณดินน่าจะไม่ได้มีอาการหนัก เดี๋ยวคงจะค่อยๆฟื้นกลับมา อย่างที่หมอเคยบอก อาจจะต้องพาไปทำกิจกรรมที่เขาเคยทำ จะได้รื้อฟื้นความจำ ค่ะ คุณหมอ หญิงสาวก็ได้แต่รับคำด้วยน้ำเสียงหม่น จากนั้นก็นั่งคุยกับหมอเรื่องราวของเขา และการดูแลอีกสักครู่ จึงได้ขอตัวกลับไปที่ห้องพัก เดี๋ยวว่าจะดูแลพี่ดินเองนะคะ คุณโนกับคุณนนท์กลับเถอะค่ะ ครับ เดี๋ยวผมจะไปทำงานแทนนาย ถ้ามีอะไรก็โทรหานะครับ พานุเป็นคนเอ่ยขึ้น และได้แต่มองเข้าไปภายในห้องผ่านกระจกบานเล็ก คดีแล้วครับ ธนนท์อดที่จะถามไม่ได้ ว่าโทรไปให้ปากคำตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวคุณพ่อจัดการต่อ คิดว่าน่าจะจบ แต่คดีถูกปิดเงียบ ให้เป็นแค่เมาแล้วขับ เกิดอุบัติเหตุ เขาไม่มีรูปนี่คะ จริงไหม พ่อแม่ฝ่ายนั้นคงไม่ยอมเสียชื่อเสียงหรอกค่ะ จะปิดยังไงก็ช่าง ในที่สุดเขาก็ตายแล้ว วาดก็ไม่ต้องระแวงอีก เวรกรรม พานุเสริมขึ้นพลางถอนหายใจ สังคมของวาดช่างน่ากลัว ภายนอกที่มองเห็นว่าเป็นคนดี รวย เกิดในชาติตระกูลที่ดี แต่ก็ไม่ได้แปลว่า เบื้องหลังของเขาจะดีตามไปด้วย แต่กลับยิ่งรวยยิ่งมีอิทธิพล มีบารมี ยิ่งง่ายต่อการเดินเข้าสู่เส้นทางที่ผิด ตั้งแต่จำอะไรไม่ได้ ว่ากลับชอบชีวิตในสวนมากกว่า มันสุขสงบ เป็นเพราะคุณวาดใช้ชีวิตอยู่ในสังคมจอมปลอมมาแบบนั้น สังคมที่ใส่หน้ากากหากัน พอได้มาเรียนรู้ชีวิตที่ไม่ต้องใส่หน้ากาก ไม่ต้องออกงาน ไม่มีคนสนใจ มีแค่ธรรมชาติ นั่นคือความสุขที่สุดแล้ว แต่มันก็ต้องมาพร้อมกับเงิน เพราะการไม่มีเงินมันก็ทุกข์อย่างหนึ่งเลยครับ <laughs> ค่ะ ใช่ พวกผมกลับดีกว่า ดูแลตัวเองนะครับ เอาใจช่วยให้นายจำคุณว่าได้ ค่ะ ว่าแล้วสองหนุ่มก็ค้อมศีรษะให้เธอเล็กน้อย แล้วจึงขอตัว ส่วนเธอก็กลับเข้าห้องพักฟื้น เห็นพระสุธาหลับไปแล้ว เธอจึงเดินเข้าไปหาเขาช้าๆ และนั่งเก้าอี้ข้างเตียง เอื้อมมือไปกุมมือเขาเอาไว้เบาๆ แล้วยกขึ้นมาแนบแก้มตัวเอง ในจังหวะเดียวกันนั้น พระสุธาค่อยๆลืมตา แล้วหันมามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแปลกใจ แววตาที่มองเธอเหมือนคนแปลกหน้า ก่อนจะไล่สายตาลงมามองที่มือของเธอ ที่กุมมือเขาเอาไว้ ทำให้เขาไม่กล้าดึงมือออกเลย พี่ดิน ขอโทษที่ทำให้ตื่นค่ะ เธอเรียกเขาเสียงเครือ ผมไม่ได้หลับ แค่พักสายตา คุณ เขาพยายามนึกชื่อเธอ และจะเรียกออกมาแต่ก็นึกไม่ออก ความรู้สึกบางอย่างแค่คุ้นๆหน้าเท่านั้น เธอก็สังเกตว่าเขาขมวดคิ้วเหมือนพยายามคิด ขอโทษที่จำชื่อคุณไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอุบัติเหตุค่ะ รถระเบิด เราอยู่นอกรถ แต่ว่าแรงระเบิดทำให้ชิ้นส่วนบางอย่างกระเด็นจะโดนวาด แต่พี่ดินเอาตัวเองมาบัง แล้วรับแรงนั้นไปเต็มๆ จากนั้นเราก็กระเด็นตกน้ำ เขาพยายามคิดตามที่เธอเล่าแล้วก็มีอาการปวดหัวเล็กน้อย แล้วจึงสูดหายใจเข้าปอดลึก ผมเอาตัวเองบังคุณไว้เหรอ เขาถามพลางคลายมือจากเธอ แล้วประคองใบหน้าเธอเอาไว้ ค่ะ ถ้าพี่ดินไม่เอาตัวเองมาบังไว้ คนที่ต้องนอนอยู่บนเตียงตอนนี้คือวาด และอาจจะเป็นหนักกว่านี้ เธอบอกด้วยน้ำเสียงสั่นเครือพร้อมกับน้ำตาคลอ แปลว่า ผมรักคุณมากใช่ไหม เขาถามพลางจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ ที่มีหยดน้ำใสๆไหลอาบแก้ม เขาจึงค่อยๆใช้หลังมือเช็ดให้ ค่ะ พี่ดินรักวาดมาก และวาดก็รักพี่ดินมาก พี่ดินจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราค่อยๆทำความรู้จักกันใหม่อีกครั้งก็ได้ เราทำความรู้จักกันได้ทั้งชีวิต เราเป็นสามีภรรยากันจริงๆใช่ไหม เขาถามย้ำอีกครั้ง และยิ้มนิดๆ หญิงสาวจึงพยักหน้าทั้งน้ำตา คุณสวยอย่างกับนางฟ้า แล้วดูสภาพผมสิ ผมไปทำอีท่าไหน ถึงได้คุณมาเป็นภรรยา ผมเมาแล้วปล้ำคุณหรือเปล่า เขาถามอย่างเอ็นดู พลางยกมือยกแขนตัวเอง ขึ้นมาเปรียบเทียบกับบริเวณใบหน้าและลำตัวของเธอ ซึ่งมันต่างกันเกือบจะสุดขั้ว เพราะเธอสวยมากอย่างที่บอก ผิวเขาเนี่ยละเอียด แล้วดูผิวเขาสิ คล้ำแดดเสียขนาดนี้ แต่นั่นล่ะ เขาก็พูดเพื่อปลอบใจให้เธอยิ้ม ไม่อยากให้เครียดจนเกินไป นางฟ้าหล่นลงมาจากสวรรค์แล้วครับ เขาพูดปลอบใจเธออีกครั้ง หญิงสาวจึงได้ยิ้มออกมาทั้งน้ำตา คนอะไรร้องไห้ยังสวยเลย เขาพยายามพูดเพื่อให้เธอยิ้มให้ได้มากที่สุด แม้ว่าเขาจะจำอะไรไม่ได้ แต่อย่างน้อยคนที่อยู่ข้างหลัง หรือคนที่จะต้องดูแลเขานับจากนี้ จะต้องไม่ทุกข์ใจ ไม่เครียด ไม่เศร้า เพราะเชื่อแน่ว่าทุกอย่างมันคงจะค่อยๆดีขึ้น และแน่นอนมันทำให้เธอหัวเราะออกมา เขาจึงซับน้ำตาให้เธออีกครั้ง หวังว่าคุณคงจะไม่เหนื่อย ถ้าจะต้องมาฟื้นฟูความจำให้กับผม และดูแลผม ต่อให้พี่ดินจำอะไรไม่ได้ เราก็อยู่กับปัจจุบันได้ เริ่มต้นกันใหม่ ทำอะไรใหม่ๆไปด้วยกัน ขอแค่หัวใจของเรายังเป็นของกันและกันอยู่ คุณชื่ออะไรครับ เมื่อเขาถามเธอก็ชะงัก กำลังครุ่นคิดว่าควรจะบอกชื่อจริง หรือว่าชื่อที่เขาเป็นคนตั้งให้ แต่เรื่องราวมันเริ่มต้นมาแต่เธอนี่นะ ควรเป็นชื่อที่แท้จริงของเธอเสียที ชื่อเมี่ยงรัสิกาค่ะ แต่พี่ดินชอบเรียกว่า วาจันหรือว่าวาด ชื่อเพราะทั้งคู่เลย แต่ผมชอบเมี่ยง ทำไมชอบเมี่ยงล่ะคะ ก็มันแปลก มันไม่เข้ากับหน้าคุณเลย คนอะไรชื่อเมี่ยง นั่นสินะ เธอก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมพ่อแม่ถึงได้ตั้งชื่อเล่นของเธอว่าเมี่ยงคำ ชื่ออื่นก็มีเยอะแยะ แล้วมันก็ไม่ได้คล้องจองกับคำว่ารัสิกาอีก ของชอบของแม่ตอนตั้งท้องค่ะ ตอนโตถึงได้รู้ว่ามันขี้เหร่จังเลย ฟังดูเหมือนคนไม่สวย <laughs> เขาหัวเราะออกมาอย่างชอบใจ แต่เธอกลับหน้าบึ้ง ตัวจริงสวยก็พอแล้ว ชื่อจะขี้เหร่ก็ช่างมัน เขาแกล้งแย่ให้เธอยิ้ม แต่เปล่าเธอกลับหน้าบึ้งใส่เขาอยู่ เขาจึงเอามือบีบจมูกเธอเบาๆ คุณน่ารัก ผมชักชอบคุณแล้ว เขาบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน <laughs> เขินจัง เป็นการทำความรู้จักกันใหม่ที่สุดแสนจะน่ารัก นั่นเป็นเพราะว่าทั้งคู่มีสถานะที่เป็นสามีภรรยากันอยู่แล้ว เขาจะกล้าพูดหยอกเย้าเธอก็ไม่แปลก เพราะไม่อยากให้เธอเครียดหรือเศร้า เห็นแล้วเขาก็เครียดและนึกโทษตัวเอง พี่ดินไม่เคยพูดแบบนี้เลย จริงเหรอครับ เขาถามด้วยความสงสัย จริง พี่ดินไม่เคยจีบวาดเลย ประหลาด ผมเหรอไม่เคยจีบเมียตัวเอง กว่าจะได้มาเป็นเมียต้องจีบสิ แล้วผมทำยังไง ไม่บอก อ้าว เราไม่ได้จีบกันหรือยังไง ไม่ค่ะ เราไม่ได้จีบกัน แล้วคุณหลงเสน่ห์ผมได้ยังไง อย่าบอกนะว่า เราเจอหน้ากันแล้วเข้าหอเลย หรือว่าตอนเมา อืม บอกแล้วว่าไม่บอก ถ้าไม่บอกแล้วจะจำได้ยังไงล่ะ เราไม่ได้จีบกัน แค่มองตา แล้วก็เข้าหอเลย เป็นปลากัดเหรอ <laughs> เธอหัวเราะออกมาอีกครั้ง พร้อมกับยิ้มขัดเขิน ซึ่งเอาจริงๆแล้ว เขาก็ไม่ได้จีบเธอเลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะเขาโกหกว่าตัวเองเป็นสามีเธอ จึงก่อเกิดเป็นสายใย การดูแลเอาใจใส่และความสนิทสนม และก่อเกิดเป็นความรัก ระหว่างหัวใจสองดวง โดยไม่ต้องพูด และมันก็ลงเอยด้วยการแนบชิด นี่น่าจะเป็นครั้งแรก ที่เธอกำลังถูกเขาจีบตรงๆ ทว่าเสียงหัวเราะของเธอ มันทำให้เขายิ้มกว้างออกมาอย่างเอ็นดู ก่อนจะเอามือลูบแก้มเธออีกครั้ง ผมชอบเวลาคุณยิ้มแล้วก็หัวเราะ ไม่ต้องร้องไห้อีกนะ รู้ไหม ยังไงผมก็ไม่เป็นอะไรแล้ว แต่อาจจะต้องฟื้นฟูสมองผมสักนิด เดี๋ยวคงจะดีขึ้น เขาบอกและยิ้มเช่นเดิม เธอจึงพยักหน้า พร้อมกับกุมมือเขาเอาไว้ ต่างจ้องตากันอย่างไม่ลดละ เขารับรู้ได้ว่าเธอมีความรักที่เต็มล้นดวงใจ ในดวงตาคู่หวานแต่หม่นเศร้าคู่นั้นเพื่อเขา แต่เขาเหมือนตกหลุมรักเธอเลย บาดแผลตรงศีรษะของพระสุธาดีวันดีคืน เขาแทบจะไม่ต้องฟื้นฟูร่างกายอะไรเลย แต่การอยู่โรงพยาบาลเป็นอาทิตย์ก็เพื่ออยู่ใกล้มือหมอ เพื่อจะได้ดูแลอย่างเต็มที่ แต่ทุกๆวันไม่ใช่สิ ทุกๆนาที เขามีรัสิกาคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง ทั้งป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนยา เขาตัวสูงใหญ่มาก แต่เธอก็สามารถประคองเขาเข้าห้องน้ำได้ พยุงออกไปเดินนอกห้องเพื่อสูดอากาศ มีโอกาสได้ทำความรู้จักกับเธอและจีบเธอ เขาไม่รู้เธอเบื่อไหม เพราะเธอมักจะยิ้มอยู่เสมอ และนั่นมันทำให้เขายิ้มตามทุกครั้ง มีกำลังใจที่จะฟื้นฟูตัวเอง หญิงสาวไม่เล่าอะไรให้เขาฟังมากมายนัก เพราะเธออยากจะพาเขากลับบ้าน และกลับไปสัมผัสสถานที่ที่เขารักด้วยตัวเองจะดีกว่า ระหว่างที่รัสิกาดูแลพสุธาอยู่ที่โรงพยาบาล บิดาและมารดาของเธอก็อยากจะมาเยี่ยมชายหนุ่ม ฟังเธอเล่าอาการของเขาให้ฟังแล้วนั้น ท่านก็ยิ่งเป็นห่วง แต่รัสิกาอยากให้ท่านทั้งสองไปเยี่ยมพสุธาที่บ้านสวนจะดีกว่า จะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันหลายวัน กระทั่งวันที่พสุธาต้องกลับบ้าน รถสุดหรูโรลส์รอยซ์ที่เพิ่งถูกนำมาใช้งานเป็นครั้งที่สอง ตอนนี้คงต้องนำมาใช้เป็นรถประจำไปพลางๆ เนื่องจากว่ารถกระบะส่วนตัวของพสุธานั้นไฟไหม้หมดแล้ว ฉะนั้นชายหนุ่มก็เหลือรถแค่สองคันเท่านั้น จะให้เอารถกระบะตอนครึ่งของพานุหรือว่าธนนท์มารับก็ดูจะไม่สะดวก เพราะว่ามันคับแคบ เชิญครับนาย พานุผายมือเชิญ พร้อมกับเปิดประตูรถให้ แต่พสุธากลับยืนนิ่งอยู่ข้างรถ ก่อนจะหันกลับมามองหน้ารัสิกา พลางทำหน้างงๆ ใช่เขาไม่มั่นใจ ว่านี่คือรถที่มารับเขาอย่างนั้นหรือ เออ เราไปรถคันนี้เหรอ ไม่มีรถคันอื่นเหรอครับ พสุธาถามอย่างสุภาพ รถที่นายใช้ขับแล้วก็เดินทางไปมา โดนไฟไหม้หมดแล้วครับ เหลือแค่คันนี้กับอีกคันที่เป็นสองที่นั่ง ผมคิดว่ามันไม่สะดวก พานุตอบ เออ ผมมีรถแบบนี้ด้วยเหรอ เขาถามด้วยความแปลกใจ รัสิกาจึงยิ้มน้อยๆและดันเขาขึ้นไปนั่งบนรถ จากนั้นเธอจึงนั่งข้างๆ ธนนท์ปิดประตูให้ และพานุเดินอ้อมไปประจำที่นั่งคนขับ จากนั้นจึงเคลื่อนรถออกไปจากโรงพยาบาล แล้วรถอีกคันที่บอกว่าไม่เอามารับ เพราะว่ามันนั่งไม่สะดวก รถอะไรครับ พสุธาถามขึ้นอีกครั้ง ลัมโบกินีครับ คำตอบของพานุทำเอาพสุธาอึ้ง แล้วหันมามองหน้ารัสิกาเพื่อขอคำตอบ ผมรวยเหรอครับ เขาถามย้ำออกมาอย่างซื่อๆ <laughs> ค่ะ น่าจะรวยมาก เธอตอบพลางหัวเราะ เขาจึงได้แต่ยิ้มเขิน ช่วงนี้ก็นั่งคันนี้ไปก่อนนะครับ กำลังทำเอกสารซื้อคันใหม่ให้ พานุเอ่ยขึ้น อืม ผมน่าจะรวยจริงๆนั่นแหละ <laughs> คราวนี้ทั้งสามคนต่างพากันหัวเราะในความที่จำอะไรไม่ได้ของเจ้านาย รถค่อยๆแล่นเข้ามาในสวน เป็นถนนคอนกรีต ตรงข้างทางเต็มไปด้วยสวนมะละกอ กล้วย ป้ายชื่อทางเข้าคือสวนเพียงดิน และที่ติดริมถนนก็คือคลองส่งน้ำที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยการออกแบบของพสุธา จากนั้นก็ขุดคลองให้เป็นร่องยาวตามแถวของการปลูก เชื่อมไปเป็นแยกๆ เรียกได้ว่าทุกต้นต้องได้รับน้ำอย่างเพียงพอ และสามารถใช้เรือในการเก็บได้อย่างสะดวก มะละกอกับสวนกล้วยเป็นของใครครับ เขาถามด้วยความสงสัยและมองอย่างเพลินตา ของนายนั่นแหละครับ ปลูกเท่านี้เองเหรอ ทำไมถึงรวยได้ ทำไมถึงซื้อรถแพง ผมทำผิดกฎหมายด้วยเหรอ เหมือนเขาจะว่าให้ตัวเองเลยแฮะ คุณซื้อรถแพงเพราะว่าพริตตี้นะคะ เออ ฮะ พริตตี้ ผมเป็นแบบนั้นด้วยเหรอ ครับผม ธนนท์เสริมขึ้น ทำให้พสุธามองหน้ารสิกา ซึ่งเธอก็แค่ปลายตามองเขาเล็กน้อย ปลูกน้อยไม่รวยหรอกครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้รวมแล้ว ไม่ต่ำกว่าแปดร้อยไร่นะครับนาย กล้วยกับมะละกอขายทั่วประเทศ แล้วก็ต่างประเทศ ธนนท์เป็นคนบอก เหรอ ให้ตายสิ อึ้งในความเก่งของตัวเองเหรอคะ เออ ใช่ครับ นายเก่งครับ แต่จำอะไรไม่ได้ในตอนนี้เท่านั้น นั่นโรงงานแปรรูปกล้วยครับ แล้วก็โรงงานเก็บสองโรงนั้น ทั้งมะละกอแล้วก็กล้วยดิบ เตรียมตัวขยายโรงงานเถอะค่ะ เธอบอกและยิ้ม แต่ไม่ได้เอ่ยอะไร กระทั่งพานุขับรถมาในบริเวณบ้าน ซึ่งบ้านเป็นทรงโมเดล ถูกสร้างเอาไว้เป็นจุดศูนย์กลางของสวน และล้อมรอบด้วยคลองส่งน้ำขนาดใหญ่ มีโรงจอดรถสำหรับรถยนต์ธรรมดาทั่วไปแบบที่มีแค่หลังคา กับอีกที่คือแบบพิเศษที่หลังคาปิดทึบและประตูก็ปิดทึบ นั่นแหละสำหรับซูเปอร์คาร์ที่พสุธามี ถึงว่าโรงจอดรถตรงนี้ไม่เปิดใช้งานเลย รสิกาคิด คนงานต่างพากันหันมามอง และแทบจะไม่เคยเห็นรถคันนี้ออกงานเลย กระทั่งเจ้านายลงจากรถมา มีรสิกาคอยประคอง ทุกคนรู้ว่าเจ้านายได้รับอุบัติเหตุ แต่ไม่มีใครกล้าไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล เพราะต้องทำงาน มีเพียงพานุกับธนนท์เท่านั้น ที่มาอัปเดตอาการของเจ้านายให้กับทุกคนได้รู้เป็นระยะ เพื่อจะได้คลายความกังวล ถ้าอยากมาเยี่ยมก็ให้มาเยี่ยมที่บ้านแทนในวันที่เจ้านายออกจากโรงพยาบาล ชายหนุ่มมองไปรอบๆบ้านของตัวเอง พยายามมองให้ทั่วเพื่อทบทวนความจำ แต่ก็นึกไม่ออกสักที และทำให้เขาปวดหัวเปล่าๆ จึงสลัดศีรษะและถอนหายใจ ในจังหวะที่คนงานต่างพากันเข้ามาทักทาย พร้อมกับยกมือไหว้ สวัสดีครับนาย สวัสดีค่ะนาย คนงานทั้งหญิงและชาย ต่างพากันยกมือไหว้เขาอย่างนอบน้อม ชายหนุ่มก็รีบรับไหว้ในทันทีด้วยความแปลกใจ ดีใจที่นายกลับมาครับ พวกเราเป็นห่วงกันมาก แต่คุณนุมาอัปเดตอาการว่านายดีวันดีคืนครับ คนงานชายบอก เออขอบคุณมากเช่นกันครับที่เป็นห่วง ตอนนี้ผมดีขึ้นมากแล้ว มีแค่บางอย่างที่ยังกลับมาไม่เป็นปกติ พูดจบเขาก็ยิ้มเหนื่อยๆ ทุกคนตามสบายนะครับ ผมจะต้องพานายขึ้นไปพักผ่อน ช่วงนี้ทุกคนก็ทำงานโดยรับคำสั่งจากผมแล้วก็นนท์เพราะนายคงจะลงมาทำงานเองไม่ได้ ต้องรอให้ร่างกายฟื้นตัวซะก่อน พานุบอกอีกครั้ง ครับคุณนุ ค่ะคุณนุ ทุกคนรับคำ จากนั้นจึงได้พากันแยกย้ายทำหน้าที่ใครมันพสุธาสูดลมหายใจเข้าปอดลึก ก่อนจะหันมามองหน้ารัสิกาอีกครั้ง เธอจึงจูงมือเขาเพื่อเดินขึ้นบ้าน ส่วนพานุกับธนนท์ก็นำข้าวของเครื่องใช้ที่ได้มาจากโรงพยาบาล ขึ้นไปบนบ้านให้กับเจ้านาย พร้อมทั้งเก็บให้เรียบร้อย จากนั้นก็ให้ทั้งคู่ได้อยู่กันตามลำพัง แล้วตอนนี้ภายในห้องนอนพสุธามองเหมือนไม่คุ้น เขาเดินพลางเอามือลูบไปตามเฟอร์นิเจอร์ กระทั่งเดินไปถึงผนังอีกด้านหนึ่ง ซึ่งมีผ้าม่านผืนใหญ่ปิดคลุมไว้ เขาจึงแหวกม่านออก แต่สิ่งที่เห็นคือร่องน้ำและต้นมะละกอ ที่ปลูกเรียงรายเต็มไปหมด เขาได้แต่หลับตา ราวกับกำลังพยายามนึก แต่สุดท้ายก็ต้องยกมือขึ้นมาบีบขมับตัวเองไว้ ไม่ต่างกับเธอก่อนหน้านี้ เธอจึงเดินเข้าไปหาเขาใกล้ๆ เอามือลูบหลังเขาเบาๆ ปวดหัวเหรอคะ เธอถามเขาจึงพยักหน้าเท่านั้น งั้นถอดเสื้อคลุมมาค่ะ แล้วก็พักผ่อน ว่าแล้วเธอจึงเป็นคนถอดเสื้อคลุมให้เขาเอง จังหวะที่เธอจะเดินเอาเสื้อไปเก็บ เขาก็คว้ามือเธอเอาไว้ เรานอนห้องเดียวกันหรือเปล่า ค่ะ เธอตอบเสียงมน แล้วเออเราคือ อะไรคะ เธอถามไม่เห็นเขามีอาการอึกอัก เหมือนไม่กล้าพูด เราได้แนบชิดกันไหม แบบว่าบนเตียงน่ะ เขาถามมีความเกรงใจเธออย่างไรก็ไม่รู้ เออก็ค่ะ ไม่งั้นจะเรียกผัวเมียเหรอคะ ก็ไม่รู้สิครับ ผมจำไม่ได้ แล้วเกิดผมพลาดพลั้งทำอะไรแบบนั้น กลัวว่าคุณจะไม่พอใจหรือว่าโกรธ ไม่หรอกค่ะ พี่ดินเป็นสามีวาดนี่ แล้วทำไมต้องคิดว่าพลาดพลั้งล่ะคะ ก็ เขาพูดไม่ทันจบ ก็รั้งเธอเข้ามาแนบชิด พลางยกมือข้างหนึ่งประคองใบหน้าเธอไว้ ก็คุณสวยขนาดนี้ แล้วผมก็จำไม่ได้ว่าเราเคย อย่าโกรธกันนะ ถ้าผมพูดแบบนี้ ไม่หรอกค่ะ วาดบอกแล้วนี่ เราค่อยๆเรียนรู้กันใหม่ วาดไม่อยากให้พี่ดินเครียดมาก ผมเอ่อสามารถแนบชิดแบบนั้นกับคุณได้ใช่ไหม โดยไม่มีความผิดนะคำขอของเขาทำให้เธออดที่จะยิ้มไม่ได้ แล้วจึงพยักหน้าน้อยๆส่วนเขาก็ได้แต่เม้มปาก และกัดริมฝีปากตัวเองอย่างขัดเขิน พักผ่อนนะคะ ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้ว วาดมีหลายอย่างต้องเตรียมเอาไว้ให้พี่ดิน หกโมงจะทำอาหารให้ค่ะ ครับ เขารับคำอย่างว่าง่าย และปล่อยให้เธอออกไปเตรียมอะไรต่างๆให้เขา และเขาเองก็จะได้พักสมองสักหน่อย ด้วยความที่ยังล้าอยู่ อีกอย่างจะได้ไล่ความขัดเขินออกไปจากใบหน้าบ้าง รู้สึกว่าร้อนวูบวาบไปทั้งหน้าแปลกๆ ทุกอย่างภายในบ้านกลับตาลปัตรกันหมด ที่พสุธาเคยทำให้เธอ และดูแลราวกับเจ้าหญิง มาบัดนี้รัสิกาต้องเป็นฝ่ายทำทั้งหมด เพื่อดูแลเขา ทั้งงานบ้านงานครัว โดยให้พานุกับธนนท์เป็นลูกมือ คอยไปซื้อเนื้อสัตว์ และผักชนิดต่างๆ เพื่อมาติดตู้เย็นไว้สำหรับการทำอาหาร อาหารเช้าง่ายๆ แค่กาแฟกับขนมปังไข่ดาว ส่วนอาหารเที่ยงและเย็นนั้น เน้นไปทางอาหารอีสานเสียส่วนใหญ่ พสุธาชอบและเธอเองก็ชอบ เมื่อทำไม่เป็น ผู้ช่วยของเธอก็คือ YouTube พยายามทำให้ได้ตามสูตรเป๊ะๆ รสชาติจะได้ไม่มีผิดเพี้ยน เธอพยายามเรียนรู้ด้วยตัวเอง เพื่อจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนแม่ครัว ที่อยู่โรงครัวคอยทำอาหารให้คนงาน พานุกับธนนท์แอบดูคุณหญิงผู้สูงศักดิ์ซักผ้า ล้างจานทำกับข้าว ปัดกวาดเช็ดถูบ้านให้ชายคนรักที่จำอะไรไม่ได้เลย เขาทั้งสองจะไม่เข้ามาช่วยเธอเป็นอันขาด เพราะเธอห้ามเอาไว้ แค่ให้ไปซื้อวัตถุดิบเท่านั้นก็เพียงพอ แต่ทุกครั้งที่เธอทำอาหาร ก็จะให้สองหนุ่มมาช่วยชิม ขณะเดียวกัน ทั้งสามคนก็ไม่รู้หรอกว่าพสุธาแอบมามองเช่นกัน และก็ได้แต่ยิ้มน้อยๆ รู้สึกผิดมาก แต่เขารู้ว่าทุกคนทำเพื่อเขา พสุธายังคงถูกห้ามไม่ให้ทำงาน หรือคุมงานใดๆทั้งสิ้น แต่คนที่ลงไปทำหน้าที่แทนเขาก็คือรัสิกา ซึ่งพานุและธนนท์ไปแจ้งกับคนงานทุกคนให้ทราบโดยทั่วกัน ว่ารัสิกาต้องเข้าประชุมกับบริษัท กับหัวหน้าคนงานอย่างเป็นทางการ เพื่อเรียนรู้งาน เรียนรู้เรื่องเอกสารบริษัทแทนพสุธา รวมถึงรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือน แต่ในส่วนของการเงินมีพานุคอยดูแลอยู่ ส่วนธนนท์เป็นเลขาที่คอยสอนงานให้เธออีกต่อหนึ่ง ตอนนี้รัสิกาจึงได้กระจ่างแก่ใจแล้วว่าพสุธาคือเศรษฐีภูธรชัดๆ ตัวเลขรายรับจริงๆในแต่ละเดือนไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้าน ที่เธอรู้แค่ตัวเลขน้อยนิดยังไม่ทั้งหมด ก็ไม่แปลก เพราะส่งออกต่างประเทศ แต่เธออยากได้มากกว่านี้ จึงคิดหาวิธีทำกล้วยแปรรูปเพิ่ม และออกแบบแพ็กเกจที่พสุธาเคยคิด ซึ่งก็เป็นงานถนัด นี่เป็นแพ็กเกจสำหรับกล้วยตากธัญพืช ว่าอยากให้เป็นกล่องพลาสติกใสสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็คาดแถบด้วยแบรนด์ มีตัวอย่างให้ลูกค้าเลือกหน้าธัญพืชได้ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นแพ็กเกจสำหรับกล้วยอมน้ำผึ้งแบบธรรมดา แล้วก็เคลือบช็อกโกแลต รัสิกาอธิบายพร้อมกับ present ยืนอยู่หน้าห้องประชุม โดยมีวิดีโอ present ให้กับทุกคน แถมยังมีตัวอย่างให้ทุกคนได้ชิมผลิตภัณฑ์ ที่เธอกับคนงานทำร่วมกันจนออกมาถูกใจ พี่ดินบอกว่ามันเป็นสินค้าโฮมเมดในช่วงของทดลองตลาด ส่งขายตามร้านค้าต่างๆทั่วประเทศ รวมถึงร้านของฝาก ซึ่งถือว่ารายได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้มีมาตรฐาน เราจะได้ส่งออก และว่าอยากเห็นว่ามันวางอยู่ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำ แล้วก็ขอมือดีสำหรับไลฟ์สดทุกอย่างที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเรา อืม ผมชอบกล้วยอบน้ำผึ้งเคลือบช็อกโกแลตครับ ผู้บริหารคนหนึ่งเอ่ย ช่วยเพิ่มพลังงานมากเลยค่ะ โดยปกติแล้วกล้วยช่วยเพิ่มพลังงานได้อยู่แล้ว ในเราจะเพิ่มความหวานของช็อกโกแลตเข้าไปอีก สายเดินป่าสายแคมปิ้ง หรือว่าเดินทางไกล ตัวนี้พกไว้แทนมื้ออาหารก็ช่วยให้อิ่มได้นานค่ะ วาดออกแบบไว้ก็คือซองพลาสติกหนึ่งซองต่อหนึ่งลูก จะได้พกพาง่าย ช็อกโกแลตก็จะได้ไม่เปื่อยหรือว่าละลายหากัน ทุกคนคิดว่าที่วาดเสนอไปเป็นยังไงบ้างคะ เธอถามและมองหน้าทุกคนอย่างมาดมั่น และเธอก็มั่นใจว่าทุกคนจะชอบด้วย คุณวาดรู้ไหมว่า พวกเรารอคนแบบคุณวาดมานานแค่ไหนละ คนที่จะมาเป็นเพื่อนคู่คิดของนายดินนะครับ ทำงานแทนนายดินได้ด้วย พวกเรารอที่จะมีใครสักคนช่วยนายดินต่อยอด เพราะนายเขาทำงานไม่ไหว ผู้บริหารท่านเดิมกล่าว พร้อมกับมองหน้าทุกคน ซึ่งก็ยิ้มและพยักหน้าให้ หมายความว่าทุกคนชอบไอเดียว่าใช่ไหมคะ แน่นอนครับ เก่งมากเลยครับเจ้านาย พานุเป็นคนตอบ พร้อมกับลุกขึ้นปรบมือให้เธอ และทุกคนก็ลุกขึ้นปรบมือเช่นกัน ขอบคุณค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะคุณนุ คุณนนท์ เธอเอ่ยพร้อมกับยกมือไหว้ทุกคน งานยากคือโรงผลิตที่จะต้องสะอาด เครื่องอบพร้อม ทีมงานพร้อม ใส่ชุดสีขาวหมวกคลุมผม ถุงมือ ใครไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ไม่มีสิทธิ์เข้า ทีมทำคอนเทนต์ ตัดคลิป เพื่อนำเสนอก็ต้องพร้อมที่สุด รัสิกาดูสนุกกับการทำงาน ราวกับไม่เหน็ดเหนื่อย ออกจากห้องประชุมเสร็จ เธอก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าสวน แต่งตัวมิดชิดตามที่พานุแนะนำ แต่คนงานไม่อนุญาตให้เธอลงไป ให้เธอยืนคุมเท่านั้น และวันนี้เธอยืนคุมอยู่ตรงบริเวณบ้าน ซึ่งเป็นฝั่งติดกับระเบียง หญิงสาวยืนเอามือไพล่หลัง มองคนงานเด็ดมะละกอ อดใจไม่ไหวเธอก็ลงไปเด็ดด้วย เวลาโยนลงน้ำก็สนุกชอบกล พสุธาพยายามอ่านงานในโน้ตบุ๊กเพื่อทบทวนความจำของตัวเอง แต่ลืมสังเกตว่ารัสิกาอยู่แถวนี้ กระทั่งเหลือบเห็น เขาจึงลุกขึ้นแล้วเดินไปใกล้กับขอบระเบียง ชายหนุ่มโบกมือให้เธอพร้อมกับยิ้ม รัสิกาหันมาแล้วส่งยิ้มให้เขา พร้อมกับโบกมือกลับเช่นกัน เขาก็มองอย่างเพลิดเพลิน และยิ้มค้างจนหุบไม่ลง พอได้สติก็รีบหุบยิ้ม และถามตัวเองว่าเขาคงรักเธอมากสินะ และตอนนี้เขากำลังตกหลุมรักเธออีกแล้ว ผู้หญิงที่เขาเพิ่งรู้จักตอนฟื้น ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมา เขาไม่ได้ใกล้ชิดเธออย่างที่พูดหรอก เขากับเธอเหมือนคนไม่รู้จักกัน ครั้นจะให้ทำแบบนั้นก็ดูจะเอาเปรียบ แต่ความสุขในแต่ละวัน มันก็เอ่อล้นจนเขารู้สึกว่าเขารักเธอมาก มากจนไม่จำเป็นต้องสนใจวันวาน แค่วันนี้ก็พอ เขาคิดและยิ้มออกมาอีกครั้ง เวลาทุ่มกว่า ราสิกาจะกลับเข้าบ้าน พสุธาก็ย้ายจากระเบียงมายังห้องทำงาน เพื่อทบทวนงานต่อ เหมือนต้องมาเริ่มต้นใหม่ยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็ต้องทำ จึงทำให้ไม่รู้ว่าราสิกากลับเข้ามาในบ้านแล้ว พอเขาออกจากห้องทำงาน ภายนอกก็มืดไปหมด บ้านก็ปิด แสดงว่าหญิงสาวกลับมาแล้ว เขาจึงเข้าไปหาเธอในห้อง ทว่ากลับได้ยินเสียงเปิดฝักบัว หญิงสาวต้องรีบอาบน้ำสระผม เพราะเปียกจากการทำงาน จึงไม่อยากให้เนื้อตัวมีกลิ่น จังหวะที่กำลังยืนหันหน้าเข้าหาผนัง เพื่อถูสบู่ จู่ๆก็มีมืออุ่นๆมาประคองศีรษะเธอเอาไว้ ทำให้เธอหันกลับมาหาโดยอัตโนมัติ แต่ยังไม่ทันได้เอ่ยอะไร เรียวปากอิ่มก็ถูกประกบจูบแนบแน่น จนเธอตั้งตัวไม่ทัน และจูบอยู่เช่นนี้นานๆ กระทั่งอารมณ์สงบและกลับมาเป็นปกติ เขาจึงได้พลิกตัวเธอให้ขึ้นมานอนซบอยู่บนอก นอนฟังเสียงหัวใจที่เต้นแรงที่กว่าจะกลับเข้าที่ เขาพรมจูบอีกครั้งที่เรือนผมของเธอ ด้วยความรู้สึกเต็มล้น และท่วมท้นไปด้วยความสุข